ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้ก็ทำการรีวิวแผนแรหรือว่าอัปเดตแผนแรแผนใหม่ล่าสุดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในสัปดาห์นี้นะครับ ก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีแผนรูปแบบไหนกันบ้างนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ถึง 100,000 sub เมื่อไหร่ก็จะมีกิจกรรมแจกฟรีแจก ID กันอย่างแน่นอนคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเลยกันนะครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตตอบคำถามเกี่ยวกับแผนของ 424 ก่อนนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันของ 2.6.0 แล้วทุกคนถือว่ามีการอัปเดตครั้งใหญ่ไปแล้วนะครับ แต่ว่าแผนของ 424 ที่หลายคนรอคอยนะครับ ยังไม่กลับเข้ามาในส่วนของเกม eFootball 2023 เลยนะทุกคนบอกเลยว่าคงต้องตั้งหน้าตั้งตารอกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับใครที่รอแผนของ 424 นะครับ ซึ่งย้ำอีกทีนะครับว่าตอนนี้คือยังไม่กลับเข้ามาในตัวเกมเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับแผนของ 424 นะครับ กลับมาดูในส่วนของคลิปในวันนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ ก็ทำการสอนหาแผนแรหรือว่าแนะนำรีวิวแผนเด็ดแผนแรให้แล้วกันนะครับว่ามีแผนไหนกันบ้างหรือว่าแผนที่หลายคนตามหาย้ายไปอยู่ไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกคือมาในส่วนของการเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันก่อนเลยทุกคนหรือว่าการหาทีมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันที่ทีมแรกนะครับทุกคนกดเข้าไปที่ในส่วนของ เอเชียทุกคนแล้วก็กดไปที่ J League 2นะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กดไปที่สโมสรสีส้มๆนะคนหรือว่าสโมสรของเรโนฟา ยามากุชิอะไรประมาณนี้นะครับ และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมเลยนะครับกลับไปที่หน้าแรกครับคนหรือว่ากลับที่การจัดแผนหรือว่าการจัดทีมของเรานั่นเองครับ เมื่อถึงหน้านี้กดเข้าไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ 3241 นะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวทุกคนกองกลาง 2 ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนกองกลางตัวรุก 2 ตัว แล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก 1 ตัวนะครับสำหรับแผนของทีมใน J League 2คนหรือว่าแผนของ 3241 นั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นแผนนี้หรือว่าใครที่กำลังถามหาแผนนี้อยู่นะครับ ก็สามารถไปเปลี่ยนมาเล่นกันได้คนหรือว่าไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนหลัง3ทุกคนบอกเลยว่าตรงกลางแน่นมากๆนะครับ มีกองหลัง 3 ตัวนะทุกคนกองกลางมีทั้งกองกลางตัวรับ 2 ตัวนะครับ ปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุกที่ปรับได้ทั้ง AMF และก็ CMF เลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก 1 ตัวนั่นเองนะครับสำหรับแผนของทีมใน J League 2นั่นเองครับ เรามาดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ กดเข้ามาเลยทุกคน สำหรับทีมที่2นะครับก็กดเข้าไปที่ในส่วนของ เซาท์อเมริกาทุกคนกดไปที่บราซิล2คนหรือว่าบราซิลลีก2นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาทุกคนกดไปที่สโมสรรองสุดท้ายนะครับผมอันนี้เลยนะครับ และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมเลยครับก็คือกลับมาที่หน้าแรกหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมนั่นเองครับ และเมื่อถึงหน้านี้ก็คือกดเข้าไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ 4-4-2 นะทุกคน ก็มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลาง2ตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนั่นเองนะครับสำหรับแผนของ 4-4-2 จากบราซิล B ทุกคนหรือว่าบราซิลลีก2นั่นเองครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่มีทรงคล้ายๆกับ 4-2-4 นะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นปีกต่ำ LMF กับ RMF นะทุกคนก็ใครที่อยากลองเล่นแผนนี้หรือว่าใครที่ชอบสายเปิดโหมดนะครับก็แนะนำเลยว่าลองไปหาแผนนี้มาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 4-4-2 นั่นเองนะครับ สายเปิดโหม่งถูกใจสิ่งนี้แน่นอนทุกคนเพราะว่ามันมีทั้งปีกต่ำและก็กองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวเลยด้วยกันนะครับ ก็ใครอยากลองเล่นหรือว่าใครที่อยากฝึกเล่นก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ เรามาดูต่อทีมต่อไปกันเลยทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ กดเข้ามาเลยทุกคนก็รอบนี้นะครับกดเข้ามาที่ในส่วนของยุโรปนะครับแล้วก็เลือกไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันคนกดที่สโมสรของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนกลับมาที่หน้าแรกหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมนะครับ กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 3241 นะครับ ก็มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะทุกคนกองกลาง2ตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุกอีก2ตัวนะครับ ต่อมาเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับซึ่งคล้ายๆกับแผนแรกเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือปีกซ้ายขวามันยืนกันสูงนะทุกคนสำหรับแผนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอันนี้ก็เปิดโหม่งเข้าหัวแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบสายเปิดโหม่งคนก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับ ทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ ไปดูต่อแบบไวๆเลยแล้วกันนะทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ มาทุกคนรอบนี้นะครับกดเข้าไปที่ในส่วนของ เอเชียทุกคนเลยก็เลือกไปที่เจลีก2นะครับแล้วก็กดไปที่สโมสรของเซนไดครับทุกคนนี่เลยนะครับ และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมเลยทุกคนก็คือกลับมาที่การจัดทีมหรือการจัดแผนของเราเหมือนเดิมตามสเต็ปเลยนั่นเองครับ กดเข้าไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ 4-4-2 นะครับซึ่งคล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับ ก็มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ กองกลาง2ตัวสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็นในส่วนของวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวเลยด้วยกันนะครับสำหรับแผนของ 4-4-2 จากเซนไดนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อทุกคนรอบนี้นะครับกดเข้ามาที่ ลีกของยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างคนกดไปที่สโมสรของทีมชาติทุกคนหรือว่า National นะครับเลือกไปที่ทีมชาติสวีเดนครับทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่คล้ายๆกับ 4-2-4 เลยนะครับ กลับมาที่การจัดทีมหรือการจัดแผนเหมือนเดิมทุกคนกดไปที่โค้ชนะครับ การเปลี่ยนแผนและก็ default จะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นแผน 4-4-2 เช่นกันนะครับแต่ว่าวิงแบ็กฝั่งซ้ายกับวิงแบ็กฝั่งขวานะครับมันจะยืนขึ้นไปสูงกว่าเดิมนิดนึงจากแผนเมื่อกี้นะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยเช่นกันนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาและก็กองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนะครับสำหรับแผนของ ทีมชาติสวีเดนนะทุกคนก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ เรามาดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็ในส่วนของรอบนี้นะทุกคนกดเข้ามาที่ ยุโรปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ Other ครับทุกคนนี่เลยนะครับ จากนั้นก็กดไปที่สโมสรของไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับทุกคนสโมสรที่2เลยนะครับ และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมนะครับก็คือกลับมาที่หน้าแรกหรือว่ากลับมาที่การจัดทีมหรือการจัดแผนของเรานั่นเองนะครับ กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ 4-3-3 นะทุกคน มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลาง DMF 1 ตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง DMF และก็ CMF เลยนะครับต่อด้วยกองกลาง CMF อีก2ตัวนะครับต่อมาเป็นหน้า3คนก็คือปีกซ้ายปีกขวาและก็กองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับสำหรับแผนของ 4-3-3 หรือว่าใครที่ชอบเล่นแผนหน้า3นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนเรามาดูต่อแผนต่อไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคนกดไปที่ รอบนี้นะครับกดเข้ามาที่ยุโรปครับทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาที่ Other เหมือนเดิมนะครับรอบนี้กดเข้าไปที่สโมสรของเวิร์กบวกครับทุกคนสโมสรแรกเลยนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปครับทุกคนทำตามสเต็ปเดิมเลยนะครับ และมาถึงหน้านี้ก็คือกดเข้าไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ 3142 นะครับก็เป็นแผนหลัง 3 อีก 1 แผนนะทุกคน มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับตรงกลางยืนกันแน่นมากๆนะครับมีทั้งกองกลางตัวรับครับทุกคนกองกลาง CMF นะครับแล้วก็วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวเลยด้วยกันนะครับสำหรับแผนของสโมสรเวิร์กบวกจากบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นแผนนี้หรือว่าใครที่ชอบแผนหลัง3ทุกคนก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 3142 จากสโมสรเวิร์กบวกนั่นเองนะครับ มาดูต่อแผนต่อไปกันเลยคนก็น่าจะเป็นแผนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับมาดูเลยกันนะครับว่าเป็นแผนไหนทุกคนกดไปที่เซาท์อเมริกานะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับนั่นก็คือ แผนของทีมชาติปารากวัยนะครับวันนี้ก็คือมาทำการปิดท้ายให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เพราะว่าแผนนี้ทุกคนเป็นแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆทุกคนก็มาดูเลยกันนะครับ กดเข้าไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ 4-1-3-2 จากทีมชาติปารากวัยนะครับ บอกเลยว่าเป็นแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆทุกคนมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาคนกองกลางตัวรับนะครับกองกลางตัวรุกแล้วก็วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีก2คนนั่นเองนะครับเป็นแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าการอัปเดตแผนแรหรือว่าแผนเด็ดให้ประมาณนี้กันนะคนก็ชอบแผนไหนกันอยู่บ้างหรือว่ารอแผนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.